ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่งดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าเดือไปห่างไกลหมอเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตามนักรินผู้เขียนก่อนลำจริงทางสอนห่วงดอกใส่แขนสมมาตรแม่จะเรียนนอนดอกทางเสียงจังได้รับหากินส่งเรียนจากของได้ สิทธิ์ยังไหวคุณคุณครูผู้อยู่ตรงอะสิทธิ์ยังไหวคุณคุณครูผู้อยู่ตรงให้ดำรงเอาไว้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องครูธรรมรงค์ channel สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC พ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาน้อยเฮาที่อยู่แดนไกลนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ผมได้มานำเสนอคลิปดีๆของหลาน้อยนะครับ ประจวบเหมาะกับว่าเพิ่นนี่ได้สร้างคอนเทนต์กับพ่อโจเพิ่นเป็นจั่งใดครับ ที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปมา ความสามารถ ความเป็นกันเอง ความเป็นบ้านๆความเป็นตาฮัก ประจวบเหมาะเจาะกับมาพบกับ เอ่อเขาเรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์บอโจลงมาเฮ็ดแค่บ่กี่บ่กี่มื้อเฮ็ดให้เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้สึกว่ามันกระเตื้องขึ้นมีชีวิตชีวาขึ้นอีกพอสมควรครับ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าครับบอสโจนี่เพิ่นเป็นคนที่มีหัวทางนี่แฮงเก่งแฮงเดี๋ยวคลิปรถแห่คลิปนี่พี่น้องคิดบ่ผมคิดว่ามันสิฮอดล้านวิวเด้นี่ก็มาฮอดแท้เบิ่งแล้วมันมีความเป็นธรรมชาติ เบิ่งแล้วมันมีความแบบม่วนเฮาเบิ่งไปนำเฮาก็ม่วนไปนำแม่นแท้มีหลาน้อยเฮาเนี่ยเข้าไปร่วมวงการแสดงด้วย เออผมเบิ่งแล้วก็มันเข้ากับจังหวะเข้ากับโอกาสพอดีในในช่วงเวลาของอ่าบ้านเฮามีประเพณีสงกรานต์เนาะใส่รถพ่วงข้างมาเป็นรถแห่ให้ร้องให้รำกัน โอ้ เสี่ยนนท์ก็แสดงนำลงทุนแล่นลงน้ำครับพี่น้องเห็นอยู่บ่คลิป <laughs> พอนี่บัดที่นี่พ่อพ่อมันเอ่อบ่ได้บ่ได้ตามตามเพิ่นวางไว้ดิมีการจัดแจงเด้ บอสโจเพิ่นก็สิวางอ่าเป็นผู้กำกับเด้ต้องเอ้ยต้องมาจังซี่ยืนแบบนี้เด้อให้ฮ้องแบบนี้ให้รำจังซี่เพิ่นก็จะมีวิธีการก็คือหัวคนมันอ่าเอิ้นว่ามันมีการมันมีหัวหัวทางนี้เนาะเพิ่นมีหัวทางนี้คิดว่าสิเออยืนจังใดฮ้องจังใดขนาดแสดงอยู่นะยังยังบอกกล้องกล้องเดินหมุนเออแพนกล้องจังไดจังไดอ้าวโอ้บ่ธรรมดาเลยคนผู้นี้ โอ้บอสเรียกว่าบอสสมองเพชรอีหลีเฮ็ดได้ซุอย่างเฮ็ดได้ซุอย่างอีหลีเก่งครับอาศัยประสบการณ์อาศัยว่าความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพิ่นก็เอามาใส่ตรงนี้มาถ่ายทอดถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆครับให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นความสุขอีกมุมนึงเหมือนกับมันเป็นมุมรีแลกซ์สบายๆเบิ่งก็ชื่นใจเบิ่งไปก็ยิ้มไปนำอยากให้เฮ็ดออกมาแบบนี้เรื่อยๆครับคือผมว่าพี่น้องหลายคนจังผมเองก็ก็รอชมคือกันคลิปแบบนี้เบิ่งแล้วมันก็ยิ้มตามไปนำนะครับยิ้มตามมีความสุขไปนำเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนกับว่าได้เห็นหลานน้อยเฮานี่เห็นหลานน้อยได้ผ่อนคลายเห็นบอสโจเห็นเสี่ยนนท์เห็นทีมงานที่แสดงน่ะเพิ่นมีความสุขบ่แม่นว่าอันเครียดกันบังคับกันมาเฮ็ดแต่เฮานั่งเบิ่งเฮาก็ยิ้มไปนำตั้งแต่บ่ทันได้อันแสดงน่ะตั้งแต่เห็นอยู่เทิงรถน่ะผมก็ฮู้แล้ว <laughs> โอ้ยเออคิดได้จังไดบอสโจก็ใส่เต็มที่คือกันโอ้เนาะคนเฮานี่เนาะถือว่าส่งความสุขนะครับส่งความสุขไปให้พ่อๆแม่ๆ FC มันก็มีบางคนที่เม่นแบบก็ได้อ่านมันมีส่วนน้อยส่วนน้อยครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องมันเป็นหยังคือจังต้องมีมุมตรงกันข้ามเนาะผมก็บ่เข้าใจเนาะเป็นหยังเฮามองว่ามันดีก็คือบ่ว่าดีโลดเป็นหยังก็คือมันต้องมีคนอีกกลุ่มนึงที่มองตรงกันข้ามมองดำเป็นขาวมองขาวเป็นดำจังซี่เนาะมันมันผมว่ามันมันเสียบรรยากาศอันใดว่ามันดีก็ดีนำกันดอกพี่น้องเอ้ยมันม่วนอันว่าม่วนๆก็ม่วนนำกันอันว่ามันดีก็ดีนำกันคันว่ามันบ่ดีก็ว่ามันบ่ดีแก้ไขปรับปรุงบ่แม่นว่าสิมาแบบมาสร้างคอนเทนต์มากระแนะกระแหนกันแบบนี้ผมว่ามันมันบ่สร้างสรรค์เนาะนี่บอสโจเพิ่นพยายามสิสร้างสรรค์สร้างผลงานให้มันหลายรูปแบบนะครับผมว่าเพราะว่าในโลกออนไลน์นี่ถ้ามันมันมันมีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วมันหากินง่ายดังนั้นบอสโจเพิ่นพยายามที่สิสร้างอิหยังต่างๆขึ้นมาหลังจากนี่เฮาบ่ฮู้ดอกว่า มันสิหยังสิเกิดขึ้น สิ่งที่เราสิทำได้ก็คือว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตบอสโจก็หาช่องทางทุกช่องทางที่มันสิสิอ่าเป็นการทำเงินเป็นการโฆษณา โฆษณาทั้งตัวเองโฆษณาทั้งหลาน้อยหลาน้อยเฮาเอง อยู่ในคลิปใด คลิปนั่นก็ผมคิดว่ามีแต่เกือบล้านแตกพุ่นแหละมีแต่เกือบล้าน คลิปนี้คือกันครับ มันต้องฮอดล้านแน่นอน เบิ่งแล้วยิ้มไปอันนี้คือมันเป็นการสร้างให้ สร้างคุณค่าให้กับ ตัวผู้แสดงเอง สร้างคุณค่าคุณค่าให้เพจสร้างคุณค่าให้นักแสดงที่แสดงในนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการมอบความสุขไป ครับบ่บ่ต้องมีหยังมากมายทีนี้ ในความสุข ชิ้นนี้ผลงานชิ้นนี้ก็สิออกมาได้พี่น้องเบิ่งเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังของการแสดงนี่ที่ผมว่าเบื้องต้นนั่นคือว่า กว่าสิเอ่อ กว่าสิกว่าสิได้แต่ละฉากเนาะเพิ่นก็สิมีการบอกเออต้องไปจังซั่นจังซี่ เดินไปจังซี่เด้อหมุนไปจังซี่เด้อให้หลานน้อยมายืนอยู่หม้องนี้หลานน้อยก็เฮ็ดนำหลานน้อยก็ยิ้มมีความสุขผู้ใดเบิ่งผู้นั้นก็ยิ้มคือกันแหละครับขนาดผมเบิ่งผมก็ยิ้มตามไปนำมีความสุขเนาะพี่น้องเฮาอันใดมันมีความสุขก็ บ่ต้องไปคิดหยังมากมายนะครับเบิ่งให้มัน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 เป็นการผ่อนคลายบ่ต้องไปซีเรียสหยังมากมายเนาะครับสงกรานต์นี่ก็ขอให้สุขทุกคน มีความสุขในการรับชมรับฟัง ติดตามติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามหลานน้อยเฮาก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จทุกประการนะครับเด้อไปชมคลิปเบื้องหลังกันครับผม
มาสิบนิ้ว เอาเด้อ เดี๋ยวสิมาดิเอาเอารอบก่อนเอาดูดูดูรอบก่อนเอา
เพื่อสิบนิ้วราชนาพรตลอดมา เป็นใจที่มาชมด้วยใจหวัง
ไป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 เรื่อยๆหมอดิงอ้อมแม่อ้อมแม่ดิงอ้อมแม่ลูก
ฝากแฟนช่วยเชียร์ ดัง ให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วย
มือกล้องอ้อมเลย อ้อมอ้อมมือกล้องอ้อมมือกล้องอ้อมเลย
โอ้ยังคอยแรงใจ นะ และ ที่อายุนาโอ้จ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด
เออ
ลำได้บ่ผู้สอนมาได้ยินอาจารย์ตามนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำจริงและสอนห่วงหลบใส่แทนส่งมาแทนได้เรียนอ้อดอกทั้งปีจะเหนือความจริงโรงเรียนจะของดังแบบ
หนูเอ็ดมารถหนูเอ็ดมารถ เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยว หยุดก่อน
ยังไหว
หยุดพอ หมอนอิงระวังเอ้ยมันระวังนะลูกยืนยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็รถ คุณแม่ ตัดต่อดิไม่เหมือนเดิมมันกำลังเมื่อยที่เราเดี๋ยวจะพอ
เล่นเลยร้องเลยร้องเลยเป็นหมอลำใด
เอา
เป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตั้ม
เดี๋ยว คุณแม่ลูกเดี๋ยวมังกล้องก่อนนี่เออกล้องอยู่บนกล้องอยู่บนอ่ะ
ลำได้บอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตามนาครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งสอนบอกใส่แทนจงมาแทนได้เรียนโอ้ย
ไปไป ไปไปไป
โอ้ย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 พนอนตกน้ำไปแล้ว ป้ากระเด็นแห้งเลย แม่คลิปนี้
ฮิปโปลงน้ำ